สัปดาห์นี้พบกับการพูดคุยต่อเนื่อง กับการแสดงทัศนะมุมมอง ต่อเรื่องเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก สัปดาห์นี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมกับการวิเคราะห์ของ CEO ชื่อดัง อาทิ คุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง ผู้ก่อตั้งบมจ.เหมราชพัฒนาที่ดิน และคุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งศิริวัฒน์แซนด์วิช ตอนเศรษฐกิจไทย Slowlife เศรษฐกิจโลก Slowdown ในช่วง รู้แท้เอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี และศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดย โยธิน ตรังคืณีนาถทาง FM 89.5 MHz รู้แท้เอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้
สนับสนุนโดย อร่อย น้ำแร่ 100% เบนซ์ทองหล่อ 027148888 บมจ.ศรีราชาฮาร์เบอร์ มุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งเพื่อเศรษฐกิจไทยก้าวไกลระดับโลก
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover
500 กาลาปากอส แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เบนซ์ทองหล่อขอเชิญทดลองขับรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ระบบไฟฟ้า plug-in จากไฟบ้าน ที่รามอินทรา 029454555 หรือที่ซอยทองหล่อ 027148888 และทุกวันอาทิตย์ยามเช้า เชิญศึกษาและปฏิบัติธรรม ยามบ่าย ตรวจเช็คและรับเช่าพระเครื่องทุกชนิด โดยทีมงานเซียนฉอยท่าพระจันทร์หรือจะนั่งจิบชา คุยเรื่องมันๆกับวสันต์เบนซ์ทองหล่อก็ได้
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ 027148888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ทำไมเราไม่เอาคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะมาอยู่บนโต๊ะบ้างก็คือออกกฎหมายล็อบบี้ยิสต์ แล้วผมจะร่วมมือกันสืบดูบัญชีอยู่เมืองนอกทุกคนของใครยึดให้หมด
อ๋อ
อย่างที่ปูตินมันทำ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นคนไทยก็เริ่มต้นจากผ้าขาวไม่ได้อย่างวันนี้ที่คุณพูดเนี่ยนะฮะทำไมชาวนานะฮะมีรายได้แค่นี้ถึงมีรายได้แค่นี้แท็กซี่ นะฮะมอเตอร์ไซค์
ครับ
แม่ค้า ทั้งหมดก็ต้องกรอกแบบฟอร์มภงด9ทำให้มันง่ายเราจะได้รู้ว่าโอเคคนเหล่านี้จน
ครับ
นะมีแค่นี้
มีฐานข้อมูลด้วยซ้ำกับรัฐบาล
มีฐานข้อมูลใช่ไหมกดไปปุ๊บรู้หมดเลย
ฮะ ทำให้รู้หน้าที่ด้วยนะอ๋อ
ใช่แล้วจะมาคนจบปริญญาตรี
ครับ
นะจบมาแล้วตกงานก็ต้องดีแคร์ตกงาน
รายได้ไม่ถึงก็ต้องยื่นแบบ
คือบริเวณนี้รัฐแฝกพอใช้
อืม
นะต่ำกว่า 300,000 ไม่เก็บภาษีโอเคแล้ว
ครับครับ
ถูกไหมครับก็รู้จักผมต้องการให้รู้จักหน้าที่และสิทธิ
อืม ครับ อืม
เราจะได้รู้ว่าโอเคเกษตรเนี่ยนะมี10 ไร่นี่ทำไมเขาขาดทุน
รู้ปัญหาของเขาด้วยนะฮะอืม
รู้ปัญหา ไม่งั้นเวลานี้เราแก้ไม่ได้หมดเลย
เป็นดัตต้าเบสด้วยนะฮะอืม
นะฮะ ผมเชื่อใจอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะ
อืม
มันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไอตอนที่1997เนี่ยนะฮะไอเพื่อนเศรษฐีที่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะครับก็ศักดิ์ศรีหน้าตา
โอ
ไม่ได้ตายเพราะแบกหนี้สินหรอก
้ ครับ
แบกเพราะว่าเขามาปิดหมายที่บ้าน
อายฮะ
อาย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องสร้างงานที่มั่นคง
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่ารวยนะครับขอให้งานมั่นคง
ครับ อืมอืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่สำคัญฮะ
ครับ
ผมถึงบอกว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะไอ้ globalization ถึงตัวนี่น่ากลัว นะครับ
มันมาแล้วนี่ฮะ
มันมาแล้ว
อ๋อ
เวลานี้เนี่ยนะฮะบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เดินแถวเยาวราชอะไรคุณไปดูสิครับ พม่า
อืม
ทั้งหมดเลยที่อยู่ค้าขายเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า วันๆเนี่ยนะฮะ นักการเมืองนะฮะ ที่บอกว่าจะมีเลือกตั้งใน 60 เนี่ยนะฮะบอกผมไม่เห็นด้วยถ้าประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะทางรัฐมนตรีดาพงษ์เนี่ยนะ
ครับ
ยังแก้การศึกษาเนี่ยนะหมกหมมมา
รัฐมนตรีศึกษาธิการนะฮะ อืม
ถูกไหมฮะเข้าไปป๊บเนี่ยนะเหนื่อยเลย
เป็นกระทรวงเดียวนะฮะที่ได้รับงบประมาณอุดหนุนสูงกว่ากลาโหมนะเกือบ500,000
ถูกไหม
ล้านปีหนึ่ง
ใช่กระทรวงศึกษาเยอะที่สุด
เออ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาผมถึงบอกว่าผมถึงไม่ชอบยังไงครับว่า
ครับ
นะฮะว่า ทำไมเนี่ยนะครับ เด็กจะต้องมีคอมพิวเตอร์
อ๋อ
นะแค่เรียนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคอมพิวเตอร์
อืม
ถูกไหมฮะเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมถึงบอกว่า
อืม ครับ
ไอ้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะวันนี้คุณอ่านข่าวสิครับทุกวันเนี่ยนะครับเป็นอันตรายหมดเลยต่อไปนี้อีคอมเมิร์ซ
เป็นไงครับ
นะ
อืม
ก็หลอกกันทั้งเมืองทั้งโลกอ่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมวิธีการโอนเงินเนี่ยนะครับ
อืม
มา e-banking บ้าบอคอแตกเนี่ยนะฮะใช่ไหม
ใช้ PayPal อืมอืม ครับ
หนังสือพิมพ์เมื่อวานก็เตือนมาแล้วที่อเมริกาให้ระวัง
ครับ
นะฮะที่ฉบับหนึ่งก็เตือนมาแล้ว
อืม อืม
ถูกไหมผมถึงบอกกับแบงก์นะบอกโอเค
ครับ
ผมจะเป็นคนเนี่ยนะถ้าผมจะจ่ายผมใช้เป็นกระดาษนะเขียนเช็คนะครับ ผมจะไม่กดปุ่มนี่โอนนะเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ครับ
อาจจะเรียกว่ารู้มากนะฮะเพราะว่าผมดูหนังมากและคิดมากนะผมดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
นะคุณพวกเราอาจจะได้ดู พระเอกเป็นอะไรรู้ไหมครับ
อะไรฮะ
เป็นคอมพิวเตอร์ไปสมัครงาน นะมีหน้าที่
อืม
พี
บริษัทใหญ่มาก
ครับ
มีคนงานเป็นหมื่นเลย
ฮะ
เสร็จแล้ววันหนึ่งเงินเดือนแรกรับเงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหม 1,527 เซนต์ นะมันจะรับ27 เซนต์ไม่ได้รับเลย
ครับ
ได้ทุนๆใช่ไหมพอผ่านไปหลายเดือนมันก็ถามเพื่อน
อืม ฮะ
บอกให้ทำไมเงินเดือนมันออกไม่เต็มว่าทำไมมันในเซนมันตัดโอ้ก็ตัดมานานแล้ว
ครับ
เป็นไงนะมันกดเข้าไปนี่นะมันแฮกเข้าไปจนทั้งรู้เนี่ยนะเป็นร้อยล้านเหรียญเลยมันกดเข้าไปป๊อปเนี่ยนะร้อยล้านเหรียญเข้าบัญชีมันหมดเลย
เก่ง
ถูกไหมครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยผมถึงไม่เชื่อ
ครับ
เพื่อนผมเนี่ยนะเจอมาแล้วครับ
อืม
นะครับเมื่อกี้ใครเจอรู้จักคุณบุญชัยเนี่ยนะครับ
อืม
บริษัทขายเหล็ก ที่อเมริกาซื้อ ท่อน้ำจากประเทศไทย ส่งไปเมืองนอก นะมี LC เสร็จแล้วมีคนแฮ็กเข้าไป บอกตอนนี้เนี่ยนะเงินเนี่ยนะอย่าโอนเข้ามาที่แบงก์กสิกรไทยเพราะระบบที่แบงก์กสิกรไทยในเมืองไทยล่ม นะให้โอนเงินไปที่
ครับ
เมืองจีน นะเป็นบริษัทลูกของบริษัทไทยในนี้เมืองจีน
อืม
นะฮะแล้วเสร็จแล้ว บริษัท อเมริกันก็ไม่เชื่อ 100% ก็ตอบกับไอ้บริษัทแฮกเกอร์เนี่ยนะมันเข้าใจว่าเป็นบริษัทเพื่อน ตอบไปบอกให้ทำหนังสือยืนยันมา
ครับ
ว่าให้โอนไปเมืองจีน
อืม
มันก็ทำหนังสือยืนยันเนี่ยนะ letterhead ก็ของบริษัทเพื่อนผม
อ๋อ
มันไปโอนเข้าไปเมืองจีนเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
จีนกดอีกทีนึงเนี่ยนะเข้าบัญชีไปอ่านเงินไป นะฮะ แล้วก็
<laughs>
บริษัทที่อเมริกาเนี่ยนะเขาดี เขาจ่าย
อ่า
อ๋อรับผิดชอบนะฮะ
เช็คออกมา
คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
บริษัทนี้เนี่ยนะฮะผมถึงบอกว่าไอ้เทคโนโลยีจริงมันดี
อืม
แต่ว่าก็อันตรายสุดขีดนะครับเวลานี้ผมไม่ได้ห่วงเศรษฐกิจ ตรงไหนนะครับผมห่วงเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ คนงานคนระดับ medium low
ระดับกลางลงล่าง
ใช่ครับ
ฮะ
นะฮะ
ครับ
แล้วผมไม่เห็นด้วยนะผมเวลานี้รัฐบาลน่าจะรู้ตัวแล้วนะฮะว่า ไอ้คนที่ทำเกษตรเนี่ยนะครับต้องทำระบบนารวมนะ ใช่ไหมคุณศิริวัฒน์ก็ไปเมืองนอกเนี่ยนะครับก็เห็นไหมฮะ เจ้าคนที่ทำ farmer เนี่ยนะฮะเป็นพันพันไร่
อืม ครับ
เป็นหลายร้อยไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนละ5ไร่10ไร่เนี่ยนะมันทำไม่รอดหรอกเพราะว่าไม่มี
อืม ครับ
economy scale เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตำบลนี้เนี่ยนะมา
อืม
Google วันนี้ง่ายเลย ไม่ต้องไปเดินสำรวจเลยปรากฏปุ๊บตำบลนี้มีหมื่นไร่
รู้เลย
ก็จด holding company ถือหุ้น
ครับ
ไร่หมื่นไร่เนี่ยนะฮะ ทุกกระทรวงช่วยวางแผนได้หมดเลย
พาณิชย์เกษตรอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมช่วยในเรื่องของ
ครับ
packing
ครับ
and value added
ครับ
นะฮะพาณิชย์
อืม
sales marketing
ครับ
นะฮะเกษตรช่วยในเรื่องเม็ดมาเมล็ดพืชพันธุ์
อืม
ถูกไหมครับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็คือ
ครับ
R&D
พัฒนาผิดผ่านไป
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็พอหมื่นไร่ป๊บ500ไร่ขุดเป็น
ฮะ โฮลดิ้ง
แอ่งน้ำ แล้วก็มี300ไร่หรือ500ไร่แล้วแต่คนที่เนี่ย
อ๋อ ครับ
มาเป็นหมู่บ้าน
ครับ
เรียนหนังสืออยู่ที่นั่น
อืม
แล้วก็เป็นทั้งเถ้าแก่เป็น holding นี่ถือหุ้นด้วย
อืม
แล้วก็ลูกจ้างด้วย
ทุกคนมีส่วนร่วม
การด้วย ทุกคนมีส่วนร่วม
ใช่ครับ
อ๋อครับ
อย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีไซโล
อืม
ไซโลเนี่ยนะเวลานี้เขาเก็บได้ 5 ปีนะไซโลเขามี
ครับ
vacuum เนี่ยนะไปโกยขึ้นมาเสร็จแล้วนะ vacuum ดูด ไม่มีความชื้น
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราไม่เคยสร้างอำนาจต่อรองให้กับรากหญ้าคนพวกนี้เลย
ครับ
คุณไปดูที่นิวออร์ลีนเนี่ยผมไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยผมไปซื้อเหล็กเนี่ยนะครับ
ครับ
along the river New Orleans เนี่ยนะไซโลเต็มไปหมดเลย แล้วก็เขาไปให้แบงค์ไม่ต้องช่วยเลยนะไปกู้กับแบงค์
ครับ อืม
เพราะแบงค์ก็ถือว่าเขามี
ก็มี
collateral
อืม
เรียบร้อย
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
สร้างอำนาจต่อรองนะฮะเวลานี้เศรษฐีที่เวลาไปเมืองนอกเนี่ยนะฮะไปฝรั่งเศสไปดูอะไรรู้ไหมยุโรปอะไปดู vineyard แม่มันสวย
อ๋อ
นะนั่งรถไฟ Euro Express เนี่ยนะฮะ ผมชอบนะฮะแต่ว่าบางทีผมก็ค่อนข้างหมั่นไส้นะฮะ
ทำไมฮะ
หมั่นไส้คนไทยเราเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นหมื่นไร่แล้วคุณทำ land leveling สวยๆเนี่ยนะครับ ผมว่าคนไทยไปเที่ยวชมเลยนะ
<laughs> อืม ครับ
ถูกไหมครับแล้วเวลานี้เทคโนโลยีมันมีแล้วนะฮะคุณสร้างเนี่ยนะในหมื่นไร่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ผลไม้ เมืองหนาว ทิวลิป
ครับ
นะห้างห้องเย็น
อืม
คนไปเที่ยวชมเลย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่เราไม่เคยคิดเลยเนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยนะมันเยอะมาก
ครับ
เพราะงั้นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะก็เยอะมาก แต่ว่าต้องพัฒนาและต้องเนี่ยนะฮะกระทรวงวัฒนธรรมมีบทบาทมากกว่านี้เขียนหมดเลย ถูกไหมครับ
เอาให้ชัดเจน
นะ
ผมอยากเสริมพี่หวัดตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลชุดของท่านนายกประยุทธ์ตอนนี้เนี่ยเรตติ้งออกมาดี
ครับในแง่ของอะไรฮะ
ในแง่ของที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติตั้งใจทำแล้วก็ ทำเพื่อประเทศประชาชนและประเทศชาติโดยจริงและโดยเฉพาะยิ่งต้องการขจัดเรื่องคอร์รัปชันนักการเมืองที่โกง นะครับเพราะว่าอย่างที่พูดในเบื้องต้นประเทศไทยทุกวันนี้ที่ไม่เจริญเท่าทัดเทียมเท่ากับต่างประเทศเจริญช้าเนี่ยเพราะเกิดการโกงจากนักการเมือง
ในอดีต
ที่ผ่านมา ผมคิดว่าเรตติ้งของท่านดีในแง่นี้มีสถาบันอะไรไม่รู้ออกมาว่า60 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ประชาชนยอมรับ แล้วผมมองว่าที่เมื่อกี้คุณโยธินพี่หวัดก็ดีบอกว่าจะมีเลือกตั้งหรือเปล่ายังไม่รู้ ซึ่งเราไม่รู้อนาคตแต่จริงๆแล้วเนี่ยตีซะว่ามีเลือกตั้งตามโรดแมป
ปี60
ปี60
ครับ
ประมาณกรกฎากลางปีอะไรนี้ ผมบอกได้เลยครับเลือกตั้งเสร็จ นะเหตุการณ์ทางด้านการเมืองก็จะเหมือนเดิมกับที่ผ่านมา
นั่นแสดงว่าเสียของนะฮะเที่ยวนี้ อร่อยน้ำแร่ 100% เบนซ์ทองหล่อ 027148888 บมจ.ศรีราชาฮาร์เบอร์มุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งเพื่อเศรษฐกิจไทยก้าวไกลระดับโลก
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุข มีไว้แบ่งปัน
ไปเปิด ด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
เบนซ์ทองหล่อขอเชิญทดลองขับรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆระบบไฟฟ้า plug-in จากไฟบ้านที่รามอินทรา 029454555 หรือที่ซอยทองหล่อ 027148888 และทุกวันอาทิตย์ยามเช้าเชิญศึกษาและปฏิบัติธรรมยามบ่ายตรวจเช็คและรับเช่าพระเครื่องทุกชนิดโดยทีมงานเซียนฉอยท่าพระจันทร์หรือจะนั่งจิบชาคุยเรื่องมันๆกับวสันต์เบนซ์ทองหล่อก็ได้
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ 027148888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผมบอกได้เลยครับเลือกตั้งเสร็จ เหตุการณ์ทางด้านการเมืองก็จะเหมือนเดิมกับที่ผ่านมา
นั่นแสดงว่าเสียของนะฮะเที่ยวนี้
แน่นอนครับก็คือว่าคำว่าเสียของก็คือว่าสิ่งที่ทำมานะครับก็เสียก็นักการเมืองก็เอาไปแปรรูปแปลงร่างอะไรก็ได้หมดเพราะมีอำนาจแล้วนะครับ
ครับ
ผมกำลังมองว่าตอนนี้เนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนายกประยุทธ์รัฐบาลชุดนี้เนี่ยถึงแม้จะมาจากการปฏิวัติก็ดีอย่างที่พี่หวัดพูดอะผมไม่สนใจหรอกจะมาจากไหนก็แล้วแต่
ใช่
ประเทศชาติดี ประชาชนดี
กินอิ่มนอนหลับ
แล้วก็ระบบการเมืองไม่มีการคอร์รัปชันแล้วก็ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตอย่างนี้เนี่ยที่จีนเขาก็มีแล้วนะครับประเทศที่ก็มหาอำนาจทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้ต้องทำให้ว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ยอมรับพูดง่ายว่าต่อไปจะมีใครมาเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งไม่กล้าที่จะทำเหมือนในอดีต
อืม
เพราะสังคมมันเป็นไปทางนั้นแล้วนะครับคือชินกับระบบใหม่แล้ว
อืม
ไม่อย่างนั้นมันก็อย่างที่พี่หวัดพูดอะด้วยเงินไม่กี่หมื่นล้านเนี่ยซื้อประเทศไทยได้
ใช่แล้ว
นะครับ อันนี้ซึ่งวันนี้เนี่ย
ชัดเจนเลยผมยืนยันได้เลย
ถ้าถามว่าเงินหมื่นตีซะ20,000 ล้านซื้อประเทศไทยได้เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าวันนี้นักธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยตามที่พูดกันเนี่ยก็จัด Forbes จัดนะฮะต่างท่านก็มีตั้ง500,000 ล้านอะไรเงี้ย
โอ้ย 600,000 กว่าล้านฮะ
600,000 กว่าล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมว่ามีนักธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยที่มีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะไรเนี่ยไม่น้อยกว่า10ท่านสามารถซื้อประเทศไทยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเพื่อป้องกันตรงนี้เนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นอีก
อืม
นะครับ บทลงโทษต้องรุนแรงสังคมไทยเราที่ผ่านมาพี่หวัดยืนยันได้คุณโยธินยืนยันได้ว่า
อารมณ์อร่วยไปหน่อย
หนึ่งอารมณ์อร่วยสองใช้แต่คำพูดหวานๆแต่บทลงโทษเนี่ยมันไม่หนัก
อืม
มันเท่ากับว่าไปส่งเสริมให้คนมันโกงเพราะถ้ามันโกงแล้วเนี่ยโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจ่ายเงินไม่เท่าไหร่ ก็พูดง่ายคุ้มอ่ะคุ้ม
คืออย่างนี้ผมขอขัดนิดนึง
ครับ
นะครับ ท่านรัฐมนตรีชูชีพนะฮะ
โอ้โห
ฐานสวัสดิ์ที่โดน
อ่า
นะฮะ
อืมอืม
ถามว่าถ้าคอร์รัปชันจริงนะฮะก็โอเคใช่ไหมฮะแต่ว่าใช้เวลา15 ปีมากไป
มากไปในการตรวจสอบ
นะเพราะวันนี้เนี่ยนะฮะผมอยากจะเห็นเนี่ยนะไอการปราบปรามคอร์รัปชันเนี่ยนะ ให้ไม่เกินเนี่ยนะครับ3 เดือน
เอากันแบบนี้เลยนะฮะเร็วๆเลย
ก็
สมศิริท่านทำเนี่ยนะ3 วัน
ครับ
คืออย่างเงี้ยพอพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยผมว่ามาตรา 44 ซึ่งวันนี้ท่านนายกมีอำนาจเต็มที่เนี่ย
ครับ
เหมือนกับมาตรา17ของในของ
อืม จอมพลสฤษดิ์
มาตรา 17 ม 17 ที่เราพูดตอนเราเด็กๆอ่ะม 17 เดี๋ยวม
ม 17ของสมสฤษดิ์ละ
ครับ
17 เดี๋ยวม 17 อะไรเนี่ย
อืมอืม
นะครับมันมีคำพูดคำหนึ่ง <laughs> ก็พูดสนุกสนุก บอกว่า สิ่งที่น่าเสียดายที่สุด คือตายไปแล้วใช้เงินไม่หมด
โอ
นะแต่สิ่งที่น่าสลดที่สุดก็คือใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตาย
้
นะครับ
โอ้โหนี่ยิ่งลำบากใหญ่
อันนี้เนี่ย โดยเฉพาะคนกลุ่มแรกเนี่ยหาเท่าไหร่หาเท่าไหร่หาเท่าไหร่ จากการโกงนะโกงประเทศชาตินะ
ครับ อืม
ในที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงิน
อืม
แล้วใครใช้เงินล่ะครับลูกหลานและแน่ใจได้ยังไงครับว่าลูกหลานจะดีเพราะเงินที่เก็บให้ลูกหลานนั้นมันเป็นเงินโกงมาทั้งนั้นนะอันนี้เราพูดว่าดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีจิตสามัญสำนึกมีความกลัวผิดอะไรพวกนี้แต่เนื่องจากบทลงโทษก็ดีมันเอื้อให้เขาโกงว่าเห็นคนนั้นโกงกูก็โกงบ้างเลยนะกูไม่เห็นมันเป็นไรเลยทำนองนั้นแต่วันนี้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยกำลังแก้ไขตัวนี้
ครับ
นะครับ ผมก็เลยมองอันนี้ล่ะพูดถึงด้านการเมือง ทางด้านการที่ว่าประชาชนทั่วไปอย่างที่พี่หวัดพูดอะ ทำยังไงเนี่ยถึงให้เกษตรกรระดับรากหญ้าเนี่ยเขาได้ลืมตาอ้าปาก
ครับ
เพราะคุณโยธินต้องไม่ปฏิเสธว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรทำไมมันถึงจนทั้งปีจนทั้งชาติ
ครับ
เพราะหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีความรู้เขาไม่มีประสบการณ์เขาไม่รู้ว่าโลกเขาราคาเท่าไหร่แต่พวก คนที่ทำธุรกิจต่างหากที่รู้แล้วก็มักจะไปเอาเปรียบเขาเช่นไปขายสินค้าส่งออกพืชไร่ในราคาหนึ่ง
อืม ฮะ อืม
ก็เวลามาซื้อเกษตรกรบอกโอ้ยราคาโลกไม่ได้กดราคา
กดราคา อืม
นะทั้งที่ขายได้สูงเพราะนั้นไอ้กำไรส่วนต่างเนี่ยก็ไปตกอยู่กับภาคธุรกิจเขาก็จนพอเขาจนทั้งปีทั้งชาติเนี่ยเป็นภาระของใครรัฐบาล
ครับ แน่นอนเนี่ยฮะ
อะไรเงี้ยที่ผมบอกกลับมารัฐบา
เป็นหนี้เป็นสิน
ลก็เอาพวกเกษตรกรเป็นตัวประกันก็บอกว่าจะมาช่วยทุกอย่างเนี่ยออกกฎระเบียบออกนโยบายออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเกษตรกร
อ่า ก็เป็นประชานิยมอีกแหละ
ก็จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมก็ถามว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่อันนั้นเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อ่าครับ ครับ
คุณก็ไม่สามารถออกนโยบายได้
อืม
นะครับเหมือนที่บางทีเราพูดกันว่าเอ๊ะทำไมถนนมันต้องซ่อมอยู่เรื่อยอ๋อมาถึงบางอ้อบอกว่าถ้ามันไม่ซ่อมมันก็ไม่มีงบ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะนั้นก็เลยโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมันซ่อมเอ้ยซ่อมไปเมื่อ3
ครับ
เดือนที่แล้วมันซ่อมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำอีกแล้วอืม
แล้วทำไมท่อมันแตกเลยทำไมเสาไฟฟ้าเลยก็ทำของไม่ดีมันจะได้มีงบมา
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในหลายหลายสิบปีอย่างน้อยๆ 50-60 ปี
อืม อ่า
เรื่องกระทรวงศึกษา
ครับ
ผมว่าง่ายที่สุดเลยครับงบท่านก็เยอะที่สุดเลยครับ
ทำไงฮะ อืม
ถ้าจะเกี่ยวเรื่องการศึกษาเนี่ยผมอยากจะไปตัวอย่างของญี่ปุ่น ไปศึกษาของเขาเอามาใช้เพราะทำไมผมเชื่อว่า คุณจะเรียนวิทยาศาสตร์เรียนวิศวะอะไรเก่งก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่มีคุณภาพไม่มีคุณธรรมไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ประเทศชาติก็ไม่รอดเพราะคุณกำลังเรียนและเพื่อความรู้สูงขึ้นเพื่อเอาเห็นแก่ตัวเอง
ครับ ไม่ใช่เพื่อประเทศชาติ
นะ ไม่ใช่เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติอย่างญี่ปุ่นเห็นไหมเด็กๆเขาสอนตั้งแต่เด็กเลยให้เขามีความรู้สึกว่าโอเค
อืม
guilty feeling ความรับผิดชอบต่อสังคมอย่าเอาตัวรอดอย่างเดียวนะ
อืม
ถ้าคุณรอดสังคมไม่รอดคุณก็ไม่รอดนะ
ครับ
แต่วันนี้สังคมไทยไม่ใช่อย่างนั้นแข่งกันเรียนต้องไปเรียนพิเศษผมเคยออกรายการคุณโยธินแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเคยไปเห็นผู้ปกครองจากต่างจังหวัดเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าลูกเรียนพิเศษนะครับเอาข้าวมากินนะนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วก็นอนอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม ฮะ โอ้โหเราเห็นภาพนั้นนะ นอนกันอย่างนั้นแหละครับอ่า
แล้วเป็นไงครับในที่สุดคุณภาพของเด็กก็ไม่ดี
อืม เบอร์8ของอาเซียน
ผู้ <laughs>
อ่า
อาเซียน10 ประเทศเราเบอร์8เงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเราอันดับโล
ครับ
นะครับโอเคผมกำลังบอกว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นไปเน้นเรื่องความมีระเบียบมีวินัยมีคุณธรรมมีความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม ครับ
เด็กๆเราเรียนหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมเดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะผมกำลังบอกว่าต้องย้อนนึกว่าทำไมรุ่นพ่อเรารุ่นลุงเรารุ่นปู่เราเนี่ยนะครับทำไมเขาขึ้นมาได้ แล้วเขาก็แข็งแรงมั่นคงที่พูดถึงอายุ 70-80 นะ
ครับ
อย่างพี่หวัดอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำไมเขาขึ้นมาได้ถามเขาสิเขาบอกเขาเรียนจบป.6 หรืออะไรเนี่ย
จบม.6
ม.6 เขาเพราะว่าเขาถูกโทษเขาถูกบ่มเพาะมาบอกลูกพ่อแม่สอนลูกขยันอดทนประหยัด
อืม
เขาถูกสอนมาเด็กสมัยนี้ที่เขาบอกเฮียหวัดบอก15,000ขอโทษนะผมขายแซนด์วิชนะ
ครับ
ปี 40 นะเด็กขายแซนด์วิชเดือนได้ 7-8 พันเดี๋ยวนี้จ้าง 15,000 ยังหาไม่ได้เลยเพราะ
ใช่ไม่อยาก
มันเปลี่ยนแล้วไงมันเปลี่ยนแล้วไงอยากงานดีๆแล้วได้เงินดีๆ
มันเปลี่ยน
อืม
นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมกำลังบอกไงครับ รุ่นเก่าอย่างนี้ขอโทษนะไม่ได้พูดว่าแก่แต่รุ่นเก่าอย่างนี้เนี่ยทำไมเขาขึ้นมาได้แล้วเขายืนได้แล้วเวลาเขาเจอวิกฤตทำไมเขาสู้แล้วทำไมเขากลับขึ้นมาได้
ครับ
เด็กไทยวันนี้นะครับผมบอกได้เลยถ้าเจอวิกฤตครั้งเดียวเนี่ย
ฮะ
ถูกน็
นี่ฮะ
คืออย่างไง
อกยอมแพ้
ครับ
คุณพูดถูกสมัยก่อนเนี่ยนะฮะไอการศึกษาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สอนเนี่ยนะฮะเฉพาะความรู้เนี่ยนะฮะ ที่จะออกไปทำธุรกิจอย่างเดียวเนี่ยนะฮะเขาให้จะรู้ว่าโอเคคุณจะต้องรู้เนี่ยนะฮะอย่างที่คุณภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ทำไมคนโบราณเนี่ยนะเขาถึงเก่งมากเขาเอาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์มาอยู่วิชาเดียวกัน
อืม
พอคุณเรียนถึงมหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยนะภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจอยู่เล่มเดียวกัน
อืมอืม
Economy
อ่า
Geography
อืม
นะหน้าที่พลเมืองเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องเรียน นะฮะเพราะว่าคนเราต้องรู้จักหน้าที่แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราคิดถึงเรื่องธุรกิจอย่างเดียวก็ไปจับไอ้วิชาเหล่านี้เนี่ยนะเข้าไปอยู่ในสังคมศึกษาเล่มเบ้อเร่อเลยก็กลายเป็นแค่2บรรทัด
ตัว ตัวกู
หมดแล้ว
ใช่
นะเปิดมันหมดแล้ว
ครับ
ที่แย่ที่สุดเนี่ยนะฮะผมเชื่อแน่ว่า เด็กวันนี้เนี่ยนะไม่รู้ประวัติศาสตร์ไทยด้วยกัน นะผมถึงบอกว่า ผมเสียใจมากผมเคยคุยกับเด็กเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีนะผมถามว่าวีรสตรีไทยมีกี่พระองค์
อืม
ตอบไม่ได้นะฮะ
หนึ่ง
ตอบไม่ได้
อืมตอบไม่ได้
นะครับ
ครับ
ตอบไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ผมบอกทำไมไม่เริ่มต้นจากวิทยุก่อนนะก่อนจะชักธงชาติเนี่ยนะเอ้ยเพลงต้นตระกูลไทยพวกนี้ต้องเปิดไม่ใช่ไปเปิดเพลงขอโทษนะไม่รู้เปิดเพลงหาอะไร นะฮะ
<laughs> ครับครับครับ
ถูกไม่ถูกครับ นี่ผมพูดแล้วเนี่ยนะครับ พรรคพวกเนี่ยนะฮะก็บอกว่าบัตร เมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะฮะ จดก็ไม่ทัน เครื่องอัดเทปก็ไม่มีแต่ผมจำได้หมด
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหม
รวมทั้งท่องสุคูณด้วยนะครับเด็กเดี๋ยวนี้นะครับก็คือไม่รู้ท่องสุคูณผมสรุปสั้นๆนะครับรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
ฮะ
ควรจะใช้โอกาสตอนนี้ที่ท่านมีโอกาส มาม.44 และอีกหลายๆอย่างที่ท่านมี จัดการเรื่องเหล่านี้เนี่ย ให้เสร็จจนกระทั่งสังคมชินกับอันนั้นละกลับมาชินกับสังคมสมัยก่อนที่ว่ารู้รับผิดชอบต่อสังคมหน้าที่พลเมืองอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม
เมื่อสังคมเกิดความชินต่อไปมีการเลือกตั้งนักการเมืองใครจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่สามารถที่ทำได้เพราะกระแสสังคมมันมาทันที
แพ้ภัยตัวเองไป
ในที่สุดแพ้ไปอย่างที่พี่หวัดพูด
อืม ครับ
นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าคุณโกงเงินไปเยอะแยะเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยคุณจะนอนหลับสบายไหม
ใช่
อืม
นะผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาไม่หลับสบายเพราะเขาต้องห่วงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาตายไปเนี่ยเขาใช้เงินไม่หมดเนี่ยลูกหลานใช้ใช่ไหม
ครับ
เงินพวกนี้เป็นเงินสกปรกทั้งนั้น
อืม
แล้วลูกหลานจะเจริญไหม
อืม
นะแล้วผมเชื่อว่าเขาก็เห็นตัวอย่างของนักการเมืองเยอะแยะที่ตายก่อนหน้าเขาแล้วลูกหลานก็เอาไปทำธุรกิจบ้างไปลงทุนบ้างในที่สุดก็หมดเนื้อหมดตัวเพราะมันเป็นเงินโกงทั้งนั้นผมอยากจะให้
ครับ
รัฐบาลชุดนี้ทำให้สังคมเกิดความเคยชินกับตรงนี้ว่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะแล้วที่สุด คนมันกลัวเอง
ครับ
นี่ผมบอกได้นะผมไม่เคยบวชก็ไม่เคยเรียนนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมบรรลุนะ มีพันล้านกับหมื่นล้านเนี่ยนะแล้วก็จะมีพันล้านเรามีบ้านอยู่มีธุรกิจแล้วเนี่ยนะ พันล้านกับหมื่นล้านเนี่ยนะหรือแสนล้านเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากัน
จริง
อืม
นะครับมีค่าเท่ากัน
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมผ่านมาแล้ว
ครับมันเป็นยังไงฮะ
ถูกไหมครับ คืออย่างนี้
อืม
คุณมีหมื่นล้านคุณต้องการรับผม
ครับ อืม
นะผมมีพันล้านผมพันล้านผมก็ซื้อโรลส์รอย
อืม
นะคันละ20
ครับ
ล้าน
ซื้อรถหรูขับเลยฮะ
นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าคนรวยหมื่นล้านต้องการรับผมซื้อโรลส์รอยเหมือนกันไปจ้างทำพิเศษนะไอตัวนางฟ้าเนี่ย
10
เป็น Limited Edition
นะ ให้เป็นทอง
โอ
นะ
้
ดวงตานั่นเป็นเพชรอย่างนี้
อะไรนะ
นะแล้วก็กลอนประตูเป็นทองถ้าอย่างนั้นมึงเฝ้ารถกันแล้วกันโอเค ถูกไหมครับ สร้างบ้านเหมือนกันสร้างซะใหญ่โตเลย
อืม
นะครับชักโครก
ครับ
นะฮะแผ่นชักโครกเป็นทอง
ครับ
ลูกบิดในบ้านเป็นทองเลยมึงก็เฝ้าบ้านกันแล้วกัน ถูกไหมครับมันคือมันจบอยู่แค่นั้นน่ะนะ
<laughs>
คือพี่หวัดที่พูดถูกเลยผมว่า
ฮะ
ครับ
เศรษฐีคนนั้นที่เขารวยพี่หวัด10 เท่ามีเป็นหมื่นล้านเนี่ย
ฮะ
ผมว่าเขาทุกข์มากกว่าพี่หวัดนะ
ครับ
เขาทุกข์มากกว่าทุกข์มากเพราะอะไรหนึ่งเขาไม่ได้อยู่กับรถ24
ครับ อืม
ชั่วโมงเขาก็ต้องกลัวเดี๋ยวคนรถไปทำไม่เคลียร์มัน
อืม
เพ
เป็นคนวิตกกังวลไปเลยนะ
ราะเนื่องจากเขาไปยึดติดกับเรื่องเงิน
อืม ครับ
เรื่องความร่ำรวย
นี่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถึงหมื่นหนึ่งเนี่ยนะหมื่นล้านแสนล้านกับพันล้านเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากเรามีพันล้านเนี่ยเรามีธุรกิจมีบ้านอยู่แล้วแล้วก็มีเงินเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม
ครับ
ของเหลือใช้สงคราม
<laughs>
สัปดาห์หน้ามาชมกันต่อ กับตอนเศรษฐกิจไทย Slowlife เศรษฐกิจโลก Slowdown โดยคุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง ผู้ก่อตั้งบมจ.เหมราชพัฒนาที่ดิน คุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งศิริวัฒน์แซนด์วิช ท่านผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel CEO Talk by โยธิน และสำหรับผู้ชมที่สนใจเข้าร่วมชมการบันทึกเทปครั้งต่อไป ซึ่งมีขึ้นในวันอังคารที่ 5 กรกฎาคมนี้ ณ สตูดิโอเบนซ์มอลล์เบนซ์ทองหล่อ ซอยสุขุมวิท 55 ในเวลา 9 นาฬิกา สามารถโทรสำรองที่นั่งได้ที่โทร 086 866 2266 และ 02 714 8888 ที่นั่งมีจำนวนจำกัด จากนั้นร่วมรับประทานอาหารกลางวัน พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับ CEO ชั้นนำ อาทิ คุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง คุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ คุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ และคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี สัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี และศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดย โยธิน ตรังคืณีนาถ ทาง FM 89.5 MHz
ถึงแม้ตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันเรื่องจะลงประชามติรัฐธรรมนูญ 7 สิงหา บางฝ่ายก็บอกว่าคงไม่มี บางฝ่ายก็บอกมี เอาเงี้ยผมก็ไม่รู้จะมีหรือไม่มี ผมก็ต้องบอกว่าท่านนายกประยุทธ์ก็เดินไปตามรถแมพ เพราะท่านก็พูดตลอดเวลาแล้วว่าท่านไม่ได้ปรารถนาที่จะเข้ามาอยู่ในวงการเมือง
ดอกเบี้ยวันนั้นในแบงก์ 15% ไปแลกเช็คมันคิดวันละ2 บาทที่เพื่อนกันนะก็ 24% นะบางคน 2.50 บาท
ครับ <laughs>
นะบางครั้ง3 บาททำไมเราโตได้
อืม
แต่วันนี้เนี่ยนะครับมันดอกเบี้ยแค่ 5-6% มันเจ๊งได้
ผมก็มองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ทรงแล้วก็ลงเพราะโลกไม่ดี
ครับ
ดังนั้นหุ้นมันไม่มีทางดี ราคาหุ้นไม่มีทางดี
กล้าฟันธงไหมฮะ?